สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่มุมแกะกล่องอีกครั้งนะครับผมเราเจอกันทุกวันพฤหัสนะรอบนี้อาจจะไม่มีการแนะนำตัว <laughs> แบบเห็นหน้านะครับเพราะว่าเราน่าจะยาวนะครับคลิปนี้รอบนี้ครับเราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรถชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า Mini 4 Wheel นะครับผมก็คือรถทามิย่านั่นเองเพื่อนๆหลายคนอาจจะได้ยินรถทามิย่านะจริงๆมันก็คือชื่อยี่ห้อของเขาครับรถทามิย่าทำหลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นรถสเกลหรือว่าจะเป็นพวกแบบ ของเล่นต่างๆเยอะครับแต่ว่าที่สำหรับพวกผมเล่นกันนะก็จะเป็นรถ Mini 4 Wheel แบบนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นรถไฟถ่าน AA 2 ก้อนวิ่งในรางนั่นเองครับซึ่งวันนี้ฮะเราจะมาจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบกันนะครับผมกับ Silver Wolf ครับผมซึ่งเป็นแคสซีแบบ MA นะครับมอเตอร์กลางนะครับ ซึ่งเราจะเปลี่ยนมอเตอร์นะครับเป็น Hyper Dash นะครับมอเตอร์โปรนะครับผมนี่นะแล้วก็ใส่ชุดเซตของ MA ไปอีกชุดหนึ่งนะครับชุด body kit ของเขาอ่ะพูดง่ายๆนะฮะแล้วก็จะใส่ตัว roller ครับ นี่9มิลลิเมตรเอ้ย9มิลลิเมตรนะครับ1ชุดนะครับผมแล้วก็ roller อลูมิเนียม19มิลลิเมตรอีก2ชุดนะครับผมแล้วก็ต้องมีชุดผ้าเบรกครับไว้เบรกนะฮะ และเราก็ยังมีอีกชิ้นหนึ่งที่เอามาแกะวันนี้พร้อมกันนะครับผมก็คือ Mini 4 Wheel Speed Checker นะครับซึ่งเป็นตัวที่เอาไว้เช็ค speed ว่ารถเราวิ่งอยู่เร็วเท่าไหร่นะครับผม ใครอันคนอาจจะงงเฮ้ยอะไรคือ Mini 4 Wheel เมื่อประมาณเกือบ 20 ปีแล้วครับ <laughs> พวกผมชอบเล่นนี้กันมากครับแต่ก่อนเล่นที่เสรีเซ็นเตอร์ถ้าเกิดใครทันยุคนั้นคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมโอเคเราไปแกะกันเลยดีกว่าครับเอาครับผมรอบนี้ฮะก็ผมมีพี่บอยนะครับผมที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะเห็นความกากของเขาเวลาเขาเล่นวันกันมิดไนท์นะครับ มาอยู่ในคลิปด้วยเขาก็จะช่วยให้ความรู้บางเรื่องที่ผมไม่รู้นะครับผมนะเขาอาจจะกากในเรื่องมิดไนท์แต่เรื่องทามิย่านี่ก็ไว้ใจเขาได้อยู่พอสมควรนะครับ ฉะนั้นอย่าเอาการที่เล่นวันกันมิดไนท์ไปตัดสินเขานะครับผม เรามาดูตัวซิลวูฟตัวนี้ดีกว่าครับตัวนี้อยู่ที่ราคา430 บาทนะครับผมนี่ นะไม่รวมค่าส่งนะ จะเป็นมอเตอร์จะเป็นแคสซีแบบ MA นะครับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับมอเตอร์จะอยู่ตรงกลางแต่ก่อนเราเห็นทามิย่าจะอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวนี้เขาเล่นมอเตอร์กันอยู่ตรงกลางแล้วจะมี AR นะครับเนี่ยหันไปฝั่งนู้นหน่อย จะมี AR ครับอยู่แถวกลางแล้วข้างบนเขาจะแบบเป็นแบบเดิมๆเป็นพวกมอเตอร์ซูเปอร์นั่นเองนะครับโอเคกลับมาครับ ชึบ แกะดูข้างในกันเลยดีกว่าว่าทามิย่ากล่องนึงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมชึบ นี่แกะออกมาแล้วครับ ก็จะมีตัว body ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก component ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ต่าง roller ของเขาฮะของเก่านะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะลองประกอบแบบธรรมดาก่อนแล้วลองวิ่งดูนะครับ แล้วดูน้ำหนักด้วยนะครับผมแล้วก็แต่งแล้วก็ดูน้ำหนักแล้วลองวิ่งดูนะครับผมนี่ครับแชสซีครับแบบ MA นะฮะ อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ มันมืด ส่วนตัวนี้เป็นล้อแม็กครับ ตัวนี้ล้อแม็กสวยมากเลยนะ แล้วก็จะมีนี่ครับยางนะฮะ พวกเฟืองนะครับ แล้วก็มอเตอร์พื้นฐานครับผม ซึ่งมอเตอร์พื้นฐานก็จะเป็นขาวๆเงี้ยฮะ ขาวเทาเงี้ยครับ มีจาระบีมาให้ด้วยนะฮะ สติ๊กเกอร์ครับผม ซึ่งวันนี้เราไม่ได้แปะกันนะครับ เพราะว่ากะจะเล่นให้มันเบื่อก่อนค่อยแปะสติ๊กเกอร์นะครับผม แต่นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับผม ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการประกอบวันนี้ก็คือนี่ครับคีมนะฮะ กับ ไขควงนั่นเองนะครับเอาง่ายนะ ลุยกันเลยดีกว่าครับ
Higher and higher than you've ever been before. Walk through life. Every day is a new beginning. Well, every day is a new day. And everything's going your way. And you want to make it last forever. Well, every day is a new day. And everything's going your way. And you want to make it last forever. Just keep it together, 'cause it keeps getting better. Whoa, whoa, walk through life and move ahead to your destination. Shine so bright. Be the light of a new creation. If the world is a stage, better start the show. 7, 8, 9, 10, ready, set, let's go. Turn it on, turn it up. Are you ready to?
นี่ครับซิลวูฟครับผมแบบที่ยังไม่แตะติ๊กเกอร์นะครับ นี่หน้าตาดีดูดีพิชาตระกูลนิดนึงนะครับอ่ะปรับ white balance นิดนึง แล้วก็ลองเปิดนี่ดูครับ นี่โอเคเลยนะครับผม แม็กสวยงามครับ ปกติเขาต้อง burn มอเตอร์กันก่อนนะครับผมแต่ผมคงไม่ burn นะฮะปล่อยไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปลองวิ่ง test บน speed checker กันนะครับ พูดถึง speed checker เดี๋ยวเราไปแกะกล่อง speed checker ครับเอาครับตัวนี้ครับคือ speed checker ของ Mini 4 Wheel นั่นเองครับของทามิย่านะครับ ซึ่งจะคอยเช็คว่าความเร็วรถของเราแต่ละคันเนี่ยได้ที่เท่าไหร่นะครับ เรามาดูรอบๆกล่องกันดีกว่าโอ้ยคลิปนี้นี่เรา2กล่องแล้วนะเนี่ย แกะ2กล่องนะเนี่ย อันนี้ครับก็คือตัวเหมือนวัด roller อะไรก็ตามแต่นะมี car stopper ให้มีที่หมุนให้เหมือน dyno รถใหญ่นั่นเลยครับผม ซึ่งตัวเลขก็จะโชว์เป็นดิจิตอลนะครับผม กี่เมตร กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ว่าไปนะฮะ รูปที่โชว์อยู่ก็คือไซโคนแมกนัมนะ อยากได้มากเลยสวยผมชอบนะครับ แกะกันเลยดีกว่านะฮะ ชี้ ตัวนี้ผมซื้อมาเพราะว่าที่ EMP Shop เราทำเป็นรางใช่ไหม แล้วก็มีให้บริการน้องๆที่ต้องการจะมาเช็ค speed ที่ราง EMP Shop นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครต้องการของไว้เองที่บ้านก็บอกนะฮะ ต้องสั่งเข้ามานะครับ ชึบ แกะครับ กรรไกรดีกว่านะฮะ น่าจะเจริญผลกว่านะครับ ชึบ น้องๆอย่าจำท่าทางการตัดกรรไกรของผมไปตัดที่บ้านนะครับผม มือแหกเอาง่ายๆครับผมเป็นคนที่แม่งประมาทกับกรรไกรมาก แล้วก็โดนตัดบ่อยมากเลยนะครับ ชึบ นี่ก็จะมี manual ครับผม manual นะครับ ต่างๆนะฮะ ถึงผมจะหน้าตาเหมือนคนญี่ปุ่นนะ แต่ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ ถุยนะฮะ นี่มีภาษาอังกฤษให้ครับผม ใส่แบตเตอรี่2ก้อนนะครับ มี speed ทำนู่นนี่นั่นนะครับ แกะเลย ชึบ เราห้องหาถ่าน2ก้อนถ้วน พอดีมีถ่านเหลือๆอยู่แถวนี้ฮะ ชึบ นี่ใส่แล้ว พี่บอยเคยใช้ไหม speed checker เนี่ย
ไม่เคยนะวัดจากความรู้สึกส่วนตัวล้วน
ของผมเนี่ย ไม่เล่นดีกว่านะครับชึบ นี่ครับ ยังไงล่ะ กูไม่ได้อ่านคู่มือไงล่ะ แหม มาถึงกระพริบนะฮะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเขาบอกว่าดันตัวนี้ขึ้นครับ แล้วก็เอารถวางอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เปิด อ๋อ เปิดรถแล้ววางเหรอ หรือวางก่อนเปิด หรือเปิดก่อนวาง เปิดก่อนแล้วกัน ลองดู ไม่ขึ้น ใช่ป่าวะครับหลังจากที่เราเฟลกันเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่อะไรครับ มันไปติดไอ้ตัวนี้ครับ ตัวติดตัวกันเบรกนะครับผม ตัวติดเบรกนะครับ ก็เลยทำให้ล้อมันวิ่งไม่ถึงข้างล่างนะ มันเลยฟ้องว่ารถมันตั้งไม่ถูกต้องนะครับผม คราวนี้เราตั้งถูกต้องแล้ว ล้อถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ test 2โหมดครับ โหมดแรกก็คือจะดูว่าความเร็วเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมสำหรับรถคันนี้ครับ ก็อีกโหมดนึงก็คือ 100 เมตรเนี่ย ใช้เวลาวิ่งกี่วินาทีนะครับ เอาที่ความเร็วก่อนนะ ปึ๊บ เปิดแล้วนะครับ ปึ๊บ สั่นนะครับ สั่นแต่ล้อถึงแล้ว ขึ้นว่าโอเคนะครับ ความเร็วนะครับ นี่ ปึ๊บ ลองเทสกันดูนะครับ ว่าความเร็วเท่าไหร่ครับ 15 15 อยู่ที่ประมาณ 15 นะครับเท่าที่ดู 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดู ที่100 เมตรกันครับว่าจะใช้เวลาวิ่งกี่วิ โคตรสั่นนะครับผม stable แล้วกดสตาร์ทครับ ครับเวลาครับผม1 วิ 2 วิ 200 เมตรเหรอวินะครับผม5 วิ 6 วิ 7 วิ ครึ่งทางนะครับน่าจะ50 เมตรได้แล้วนะฮะลูกศรเหลือ2 อัน 60โอ้โห20 กว่าวิเลยนะครับ 21.19 วินาทีนะครับสำหรับรถคันนี้ที่100 เมตร หลังจากที่เรา test กันแล้วครับเดี๋ยวเราไปลองวิ่งสนามจริงกันดีกว่าครับ
Feel the sun upon your shoulder. And find the strength to make you bolder. Yeah. And let each moment take you higher and higher and higher than you've ever been before.
เอาครับตอนนี้เราก็ test ทั้งในสนามแล้ว test ทั้งใน Speed Checker แล้วนะครับผมก็ถือว่ารถคันนี้เนี่ยผ่านนะครับผมแล้วเราก็รู้แล้วว่าความเร็วมันอยู่ที่16 กิโลเมตร15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ ไม่หลุดรางนะครับที่เรามีจัมป์นะฮะแต่เวลาวันนี้เราหมดแล้วครับผมเราก็ต้องต่อกันวันพฤหัสหน้าในคลิปที่2ครับเราจะไปแต่งรถคันนี้ครับด้วยอุปกรณ์ที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับทั้งมอเตอร์ใหม่นะครับทั้ง ตัว roller แบบใหม่ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับและจะมาเจอกับนี่ครับผมนี่รถของพี่บอยเขานะฮะซึ่งก็งั้นๆนะฮะถ้าที่ผมดูนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆครับทายกันนะฮะว่าคันนี้ที่จะทำการแต่งอาทิตย์หน้าหรือว่าคันนี้ครับผมจะชนะนะครับผมตั้งชื่อคันนี้ว่าไอ้ดำนะครับอันนี้ไอ้ก้างแล้วกันพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแฮชแท็กทีมใครทีมไอ้ดำหรือทีมไอ้ก้างนะครับผมหรือว่าจะโหวตทางด้านขวาบนก็ได้นะครับในส่วนของเครื่องหมายตกใจนะฮะที่แบบมีการ์ดอยู่นะผมจะเปิดให้โหวตนะครับ แล้ววันพฤหัสหน้าครับมาดูกันว่าเพื่อนๆจะทายถูกหรือผิดนะครับผมไปแล้วครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย
And higher than you've ever been before. Walk through life. Every day is a new beginning. Well, every day is a new day. And everything's coming your way. And you want to make it last forever. Well, every day is a new day.